สวัสดีครับกับผมนาย Kongkiat Muangnoi นิติกรชำนาญการ สังกัดกลุ่มตรวจการสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ กับผมสำเร็จการศึกษาชั้นปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ เริ่มรับราชการณกรมส่งเสริมสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้วเป็นที่แรกครับ หลังจากที่บรรจุที่แรกนะครับ เมื่อพ้นการทดลองงานก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจการสหกรณ์มาโดยตลอด จนกระทั่งได้มาดำรงตำแหน่งที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจการสหกรณ์อีกเช่นกันนะครับ ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้เรียนรู้และก็สั่งสมประสบการณ์มาโดยตลอด จนคิดว่ามีความพร้อมสำหรับการตรวจการในอนาคตต่อไปครับ สำหรับผลงานที่ขอเข้ารับ